Reimagine Thailand ประเทศไทยในโลกใหม่ โอกาสอยู่ตรงไหน ร่วมเสวนาโดย เศรษฐา ทวีสิน กรรมการผู้จัดการใหญ่บริษัทแสนสิริจำกัดมหาชน กรณ์ จาติกวณิช อดีตรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลัง สันติธาร เสถียรไทย นักเศรษฐศาสตร์ ภาคเทคโนโลยีแห่งเอเชีย ดำเนินการเสวนาโดย นครินทร์ วรรณกิจไพบูลย์
ปัญหาที่เกิดขึ้นเนี่ยไม่ว่าจะเป็นเรื่องของเศรษฐกิจตกต่ำถดถอยมาตั้งแต่ประมาณปีที่แล้วเนี่ยแล้วก็มาโดนหนักเรื่องโควิด สิบเก้า เนี่ยผมเชื่อว่าเป็นสงครามที่ยิ่งใหญ่ไม่มีใครคาดคิดมาก่อนถ้าผมพูดอันเดียวเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยคือเรื่องของการว่างงานผมเชื่อว่าหลังจากวิกฤตเนี่ยจบลงเนี่ยจะมีคนว่างงานตกงานเนี่ยเยอะมากเยอะมากจนกระทั่งก่อให้เกิดปัญหาลามอย่างมโหฬาร
ครับ
ถ้าเกิดพูดอย่างในฐานะคนทำงานนะครับในฐานะผู้บริหารองค์กรขนาดไซส์กลางไซส์หนึ่งที่แสนสิริเนี่ยตอนวิกฤตเกิดขึ้นเนี่ยผมบอกเลยคำเดียวผมไม่ผมไม่มีการลดเงินเดือนผมไม่มีการเอาพนักงานออกนะครับเพราะว่าผมตระหนักดีว่าถ้าเกิดเราไปทำอย่างนั้นเนี่ยมันจะก่อให้เกิดภาระสังคมค่อนข้างเยอะๆแต่ว่าทำยังไงให้เราอยู่ได้
ครับ
เราเองเราต้องอยู่ได้คุณเคนคิดว่าบัณฑิตจบใหม่มาเนี่ยผมจำตัวเลขไม่ได้แน่นอน สี่แสนห้าหมื่น คนหรือว่า ห้าแสน คนเนี่ย
ประมาณนั้นครับ ใช่ครับต่อปี
ใครจะเป็นคนจ้างครับ
เอกชน
แสนสิริจ้างเหรอ
จ้างเพิ่มได้ไหมครับ
แค่นี้ผมก็แย่แล้วแค่นี้ผมก็ที่คีปคนอยู่ปัจจุบันนี้ผมก็แย่มากแล้วเอกชนหลายจ้างก็คงจ้างไม่ไหว
ฮะ ครับ
ถ้าเกิดให้ผมพูดเนี่ยผมว่าเป็นหน้าที่รัฐบาลผมว่าไม่แน่ใจว่าสี่แสนล้านหรือว่าเงินกู้เมื่อกี้จำนวนเท่าไหร่พอดีผมไม่ได้ไม่ได้ติดตามวงเงินแต่ผมเชื่อว่าวงเงินส่วนหนึ่งเนี่ยต้อง
ครับ
ensure ว่าบัณฑิตจบใหม่เนี่ยต้องมีงานทำจะเป็นข้าราชการประจำบางส่วนหรือว่าเป็นพนักงานลูกจ้างชั่วคราวของรัฐบาลก็ตามทีเป็นหน้าที่ของรัฐบาลนี้ที่ต้องไม่ให้มีคนตกงาน
ครับ ครับ
นะครับเพราะถ้ามีคนตกงานแล้วก็ปัญหาตามมาเยอะแยะไปหมดเอกชนภาคเอกชนเนี่ยผมรู้ว่าทุกคนเดือดร้อนหมดทุกคนลดเงินเดือนทุกคนมีการเลิกจ้างเยอะเนี่ยผมอยากจะคิดนอกกรอบนิดนึงว่าถ้าเกิดเราเนี่ยในฐานะที่ทุกคนเนี่ยเป็นส่วนหนึ่งของประเทศเนี่ยบริษัทใหญ่ๆกลางๆทุกบริษัทเนี่ยลองกัดฟันนิดนึงสิไม่ต้องเลิกจ้างพนักงาน
อืม
ลดเงินเดือนน้อยที่สุดเท่าที่สามารถลดได้ going forward จากนี้ไปอีก สิบแปดถึงยี่สิบสี่ เดือนเนี่ยเราช่วยกัดฟันนะครับให้มี employment เกิดขึ้น
ครับ
อย่าให้มีการว่างงานหรือให้มีการว่างงานที่น้อยที่สุดอย่าลืมนะครับการว่างงานของเมืองไทยเนี่ยในอดีตเนี่ยต่ำกว่า หนึ่งเปอร์เซ็นต์
ใช่
ซึ่งถือว่าต่ำที่สุดในโลกจานหนึ่ง
ใช่
ถ้าตอนนี้เนี่ยขึ้นไปเท่าไหร่หก เจ็ด แปด เก้า สิบผมผมผมไม่ทราบว่ากี่เปอร์เซ็นต์แล้วแหละตอนนี้มันจะ
ครับ
handle ไหวเหรอ
อืม
ถ้าเกิดทุกคนเนี่ยช่วยกัน มีความรับผิดชอบในการที่จะ keep employment ให้มัน up ขึ้นมาได้เนี่ยช่วยช่วยกันช่วยช่วยแบ่งปันกันไปเนี่ยนะครับผมเชื่อว่าในอนาคตที่ประเทศไทย going forward เนี่ยจะ recover ได้เร็วขึ้น
ครับ
ผมเห็นด้วยอีกนะครับกับคุณเศรษฐาที่บอกว่าเป็นหน้าที่ของของรัฐบาลนะครับที่จะต้องมีมาตรการที่จะมาช่วยดูแลเรื่องนี้
ครับ
รัฐจริงๆก็คือต้องใช้เงินในการแก้ปัญหา แต่รัฐไม่ควรที่จะทำเองแล้วก็เพิ่ม บทบาทของของของรัฐนะครับใน ระบบเศรษฐกิจมากเกินกว่าที่จำเป็น
ครับ
เปรียบเทียบกันก็คือพูดง่ายๆแทนที่จะจ้างบัณฑิต มา ทำงานในระบบราชการนะครับซึ่งผมคิดว่าเข้ามาเขาก็ไม่ได้มีอะไรทำหรอกนะครับตอนนี้
อืม
จำนวนข้าราชการ ในหลายๆส่วนนี้ก็มีเกินความจำเป็นอยู่แล้วนะครับเพราะฉะนั้นเขาก็จะมานั่งเฉยๆ
ครับ
แล้วผมคิดว่าไอ้สิ่งที่เรียนมาก็ไม่ได้ใช้ทักษะใหม่ๆก็ไม่ได้ไม่ได้เรียนรู้รัฐบาลควรที่จะใช้เม็ดเงินเนี่ยในการที่จะ subsidy แสนสิริหรือว่าจะเป็น
อืม
เอส เอ็ม อี หรือว่าบริษัทอื่นๆเนี่ยให้รับจ้างเข้ามาเป็น intern ก็ยังดี
ครับ
นะครับอย่างน้อยเข้ามาได้เห็นในสภาพความเป็นจริงว่าบริษัทชั้นนำเขา ค้าขายกันยังไงเขาทำธุรกิจยังไงนะครับเราคิดว่าทักษะที่เรียนรู้
ครับ
จากโอกาสที่เข้ามาเป็น intern อาจจะปีหนึ่งสองปีก็สุดแล้วแต่เนี่ยน่าที่จะมีคุณค่าต่อเขามากกว่าที่จะเข้าไปทำงานในระบบราชการนะครับเราลองคิดอาจจะเรียกโครงการนี้ว่า
ครับ
New Gen New Skill
อืม
นะครับก็คือไม่ได้เป็นการช่วยเขาไม่ตกงานอย่างเดียวแต่เป็นการช่วยส่งเสริมให้เขามีทักษะนะครับที่ที่สอดคล้องกับความต้องการที่แท้จริงนะครับของโลกธุรกิจแล้วก็ของภาคเอกชนในในจังหวะนี้นะครับอันนั้นคือนั่นคือเรื่องแรก
ครับ ครับ
แต่จริงๆเรื่องความอยู่รอดในส่วนของผู้ประกอบการเนี่ยผมคิดว่า ก็เป็นหน้าที่ของรัฐบาลด้วยเหมือนกันแล้วก็ที่ผ่านมาเนี่ยผมคิดว่าที่ขาดไป ในชุดนโยบายของรัฐบาลที่นำเสนอ ก็คือนโยบายที่จะช่วยหล่อเลี้ยงให้ เอส เอ็ม อี เนี่ยข้ามพ้นวิกฤตโควิดนี้ไปได้ซึ่งมันเป็นวิกฤตเรื่องของเอ่อเงินสดในมือสิ่งที่รัฐบาลควรต้องทำด้วยเงินกู้ไม่ใช่เอาไปใช้ในโครงการตามปกตินะครับในระบบงบประมาณทำถนนทำทางน้ำอะไรพวกนี้นะครับแต่ควรที่จะคิดว่าเงินส่วนนี้เนี่ยใช้ในการที่จะเยียวยาให้ผู้ประกอบการโดยเฉพาะผู้ประกอบการขนาดเล็กขนาดกลางเนี่ยเขาเขาอยู่รอดได้ยังไงช่วยเขาเรื่องของภาระเงินเดือนได้ไหมช่วยเขาเรื่องของภาระดอกเบี้ยได้ไหมช่วยเขาเรื่องของภาระค่าเช่าได้ไหม
ครับ คุณต้นสนครับ ปัญหาเรื่อง
ได้ครับ
ความเหลื่อมล้ำความการว่างงานความยากจน
อืม
คุณต้นสนคิดว่าเราควรแก้ปัญหานี้อย่างไรในช่วงโควิด สิบเก้า นี่ครับ
คือผมใช้หลักสามอยู่มันมีระยะสั้นระยะกลางระยะยาวนะครับ ระยะสั้นเนี่ย ตอนต้องอยู่รอด ส่วนระยะกลางเนี่ยหลักคือต้องอยู่เป็น
ครับ
แล้วก็ระยะยาวต้องอยู่ยืน ผมว่าโจทย์ที่คุณเศรษฐาพูดเรื่องการว่างงานเป็นโจทย์ใหญ่นะครับ
ครับ
แต่การว่างงานเนี่ยมีประเด็นไม่ใช่แค่เรื่องว่า demand มันตกหรือเศรษฐกิจตกต่ำเท่านั้น แต่มันมีอีกอันหนึ่งครับ คือคนตกงานเพราะว่าตามโลกไม่ทัน วิกฤตโควิดเนี่ยมันเป็นวิกฤตที่แปลกมากอย่างหนึ่ง ตรงที่มันเหมือนทำให้โลกหยุด แต่อนาคตนั้นมาถึงเร็วขึ้น เพราะฉะนั้นถามว่าไอ้เทรนด์ที่มันถูกเร่งขึ้นมา ถึงทุกวันนี้เนี่ยมันมีอะไรบ้างนะครับ
ครับ
ผมว่ามันมี สี่ ข้ออย่างใหญ่ที่เราต้องเราต้องเข้าใจตรงนี้ให้ดี อันแรกเนี่ยคือเราจะเห็นว่าการค้าโลกเนี่ยมันมันติดโรคนะครับ ซึ่งอันนี้ก็เป็นธีมหนึ่งที่ได้ยินมาตั้งแต่วันแรก เรื่องห่วงโซ่การผลิตมันมันสั้นลงนะครับ มันมี trade war ตั้งแต่ก่อนที่โควิดมาแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นมันติดโรคอื่นตั้งแต่ก่อนโรคโควิดแล้วล่ะ แต่พอมาเจอโควิดนะครับ มันติดเพิ่มขึ้นไปอีกขั้นหนึ่งนะครับ เพราะว่าสุดท้ายแล้ว trade war หนักกว่าเดิม สุดท้ายแล้วกระแสเรื่องไอ้ nationalism หรือว่าการชาตินิยมเนี่ยมันหนักขึ้นกว่าเดิม สิ่งที่ตามมาการปรับตัวของบริษัทต่างๆ ก็คือว่าอุตสาหกรรมเนี่ยจะยิ่งหันไปใช้ automation มากขึ้นเพื่อลดต้นทุน
ใช่
หันใช้เทคโนโลยีมากขึ้น และเราควรจะค้นพบอีกอย่างว่าเทคโนโลยีพวกนี้หุ่นยนต์พวกนี้มีข้อดีอีกอย่างหนึ่งครับ ตรงที่มันไม่ติดโควิด นะครับ เพราะฉะนั้นมันยิ่งน่าใช้เครื่องจักรนะครับ เพราะฉะนั้นมันจะมีปัญหาเลยว่าคนหลายคนเนี่ย นะครับถ้ายังไม่ถึงยังไม่ตกงานวันนี้เนี่ยวันหน้าก็อาจจะถูกหุ่นยนต์พวกนี้แย่งงานได้มากขึ้นเทคโนโลยีแย่งงานได้มากขึ้น เราจะ reskill คนพวกนี้ยังไงในอนาคต อันนั้นเป็นอีกโจทย์หนึ่งเลยนะครับ
ครับ
มันจะมีกลุ่มคนที่เมื่อกี้คุยกันว่าทักษะหมดอายุนะครับ เพราะว่าโลกมันเปลี่ยนไป มันจะมีคนที่พูดถึงดิจิทัลมันก็ดีจริง แต่มันจะมีอีกด้านหนึ่งของดิจิทัลด้านมืดก็คือว่าคนที่เหลื่อมล้ำเข้าไม่ถึงดิจิทัลหรือเรียกว่า digital divide จะเข้าไม่ถึงเพราะไม่มีอุปกรณ์ หรือจะเข้าไม่ถึงเพราะว่าไม่มีทักษะทำไม่เป็นก็แล้วแต่ เพราะฉะนั้นเราต้องมานั่งโจทย์ดูซึ่งเดี๋ยวเราคงได้คุยกันต่อนะครับว่าจะแก้โจทย์ไอ้เรื่อง digital divide พวกนี้อย่างไร แต่ก็ต้องทำใจไว้ด้วยว่าถึงแม้จะพยายามแก้ทั้งหมดแล้วเนี่ย อนาคตที่เดิมมันก็มาเร็วอยู่แล้ว มันมาเร็วขึ้นอีกเนี่ยคงหลีกเลี่ยงไม่ได้ที่จะมีคนที่ตกสำรวจหรือถูกทิ้งไว้ที่ชานชาลาพอสมควร เพราะฉะนั้นต้องมีระบบตาข่ายรองรับทางสังคมนะครับหรือว่า social safety net ที่แข็งแกร่งพอ
อืม
คือผมว่าเรื่องอยู่เป็นซึ่งเมื่อกี้พูดกันทั้งทั้งคุณกรณ์ทั้งคุณเศรษฐาพูดกันนะครับเรื่องของการสร้างงานผมว่าน่าสนใจ ซึ่งผมมีไอเดียหนึ่งนะครับที่เพิ่งเขียนไปวันก่อน ก็คือการที่อาจจะสร้างเครือข่ายโค้ชดิจิทัลชุมชนขึ้นมานะครับเครือข่ายดิจิทัลชุมชนเนี่ยคือโมเดลคล้ายๆกับอสมครับคือเราจะมานั่งดูว่าการที่มีเครือข่ายคนที่คืออสมให้ความ
ครับ
คนมีความรู้ด้านสาธารณสุขนะครับ ให้ความรู้กับชุมชนนะครับเป็นคนมาจากชุมชนเลยนะครับให้ความรู้กับคนในชุมชน
ใช่
แล้วก็มี basic health literacy ให้เข้าใจเรื่องสาธารณสุขพื้นฐานใช่ไหมครับ ถ้าเรามองว่าดิจิทัลมันจะเป็นทักษะที่สำคัญมากๆสำหรับอนาคตเนี่ย ทุกคนก็ควรจะมี basic digital literacy เหมือนกัน เราใช้ได้ไหมหาคนในชุมชนแต่ละชุมชน อาจจะระดับตำบลก็ได้นะครับหมู่บ้านก็ได้ ให้เป็นคนรุ่นใหม่ที่เป็นคนที่มีความรู้ด้านดิจิทัล แล้วคอยสอนทุกคนนะครับในหมู่บ้านไม่ได้สอนอะไรยากนะครับ ไม่ได้สอน coding programming นะครับ สอนว่าใช้จ่ายเงิน e-payment ยังไงนะครับ mobile banking ยังไง ให้ดูว่าเวลามี Line message เข้ามาเนี่ย อ่ะดูยังไงว่ามันถูกหลอกหรือเปล่า เป็นต้มตุ๋นหรือเปล่า set password ยังไงนะครับ ใช้ Facebook ยังไง ขายของออนไลน์ยังไง ทักษะค่อนข้างจะพื้นฐานนะครับ แต่มีประโยชน์มาก และใช้โอกาสตอนนี้ที่มีคนที่บัณฑิตจบใหม่เนี่ยครับ ที่อาจจะไม่มีงานทำตอนนี้ เราจ้างเขาให้มาเป็นเครือข่ายดิจิทัลชุมชน
อืม
กลับไปที่พื้นที่ของเขาที่เขาคุ้นเคย สอนพ่อแม่เขา สอนลุงป้าน้าอาเขานะครับสองคนในนั้นนะครับ เพราะเขารู้จักกันเขารู้จักกัน เพื่อให้มีทักษะดิจิทัลพื้นฐาน มันตอบสองโจทย์ ระยะสั้นมันจ้างงานให้คน และมันมากกว่าจ้างงานคือมันให้ความภูมิใจเขาด้วย เพราะว่าเขาได้มีบทบาทช่วยเหลือผู้ใหญ่ในหมู่บ้านเขาในชุมชนของเขานะครับก็แล้วแต่ในระยะยาวมันช่วยสร้างทักษะดิจิทัลพื้นฐานให้กับคน เอส เอ็ม อี ก็จะได้ใช้ e-commerce เป็น e-payment เป็นอะไรต่อไปในอนาคตผมคิดว่านี่ก็เป็นอันหนึ่งที่น่าคิดที่จะทำให้เป็นระบบครับ
ครับ ครับ ขอบคุณครับ